โอเคครับอยู่กับช่องพิเศษใส่ไข่ครับ นี่ก็มาอยู่ที่ดำเนิน คลองดำเนินใช่ไหมน้าอ้วน
ใช่ครับดำเนิน
วันนี้ก็มากับน้าอ้วนครับน้าอ้วนพาลุย จากที่เอาแห้ว มาสองรอบแห้วสองรอบ นี่ครับน้าอ้วนโดนอีกแล้วครับน้าอ้วนไป4 แต้มแล้วผมไม่ได้สักแต้มเลย
นี่ผมให้น้าเข้าไปก่อนเนี่ยมองเห็นช่องยัง
ช่องนี่แหละครับ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ไปเคาะปึ๊กปักปึ๊กปักได้เลยฮะ มา ช่องนี้ครับ อู้อะไรวะนะ ปลาหรืออะไรครับ ปลาหรืออะไรใหญ่ไปหรือเปล่า เฮ้ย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  ฟองฟอดเลยอะไรวะน่ะ คือถ้าเป็นปลาก็ตัวใหญ่ครับ โอ้ยมาครับโดนครับน้าอ้วน โอ้ยมีไซส์นะตึงเป๊ะ โอ้
เถียงโว้
บอสดิ
สวย
บอสแน่
ไซส์สวยไม่ใช่ปลาชะไม่ใช่ปลากระสูบ
เอาไปแล้วครับ
ปลาชะโด
เอาโถ
ป๊อกใส่ไข่
นี่ครับใส่ไข่ครับ
ใส่ไข่ชะโด
เล้าใจครับ action เล้าใจโดนชโดเข้าให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่ อะไรนะ keeper ป่ะ
เดี๋ยว แน่นแน่นไหมแน่น แน่นไหม
แน่นแน่นนะ
ก็ว่าทำไมแรงดีจัง
ว้า
3 2 1 ว้า
ว้า โอ้โห
เหยื่อแตกไหม
นี่ตัวดีเลยครับนี่ตัวทำลาย
ระวังเบ็ดระวังเบ็ดระวังตัวเบ็ดนะ
ไอตัวนี้นะครับตัวทำลายเหยื่อ แม่
อย่าดิ้นนะลูก สวยๆก่อนไหม
ได้ สักช็อตแม่
จากผู้ใช้จริงครับ
จะพูดใช้จริงนะอ้วนครับ คันอ่อนนะ
อ่อนมาก
คันอ่อนนะแต่คนไม่อ่อนนะผมคันแข็งครับแต่คนอ่อนเอง
แต่ถ้าไอ้นี่เข้าแล้วมันจะหากระสูบยากเลย
อ๋อมีชะโดก็คือ
ประเด็น
มีชะโดนี่คือกระสูบน้อยแล้ว ฝีมือจริงๆอ้วน
ขอบคุณครับ
ครับ
นะเห็นตรงยืนตรงตีนสะพานนี้นะ
ที่สะพาน
ตีเข้าไปชิดตรงผักตบ แล้วเคาะกลับมา
อ๋อ
มันจะกินเคาะเร็วเลยนะเคาะดิ้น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 นะ
ขอหมายถึงว่าข้อที่ถี่นะครับ
ดิ้นดิ้นไปเลย
มาเจอ guideline แล้ว
เอาผักตบก็ถึงผมแปลงเต็มไม่เต็มที่
โอเคครับ โห แน่
เงียบ
เงียบ ไปต่อครับ
เดี๋ยวมันจะเดินเข้าไปลึกหน่อยเดี๋ยวเราเดินเรื่อยๆเดินอีกนี่กระสูบ
เนี่ยโห
นี่เรียบร้อยแล้ว
เป็นฝูงอะ กระสูบตัวน้อย
เห็นหน้าเราแล้วน้องเห็นหน้าเราแล้ว
พอเห็นคนก็จะหนีไป
แล้วก็หนีไป แล้วเดี๋ยวน้องก็ลืม เดี๋ยวน้องก็มา
ลืมแล้วก็มาใหม่ ใจเย็นหนึ่งวัยรุ่น แม่ นี่โดนโดนโดน เอาโช
อะไรอ่ะ
ชะโดครับ
จะดูผมว่าแล้วกระสูบแม่งน้อยน้อย
โอ้โห <laughs> โอ้ยป๊อกนะ
ฟอกมันเยอะนี่เอง
แม่หรือว่าเหยื่อเราจะ ไม่ได้โดน ไม่ได้โดนกระสูบเลยนะ
เดี๋ยวระหว่างจะดู
ตกใจนะว่าน้องโดนชะโดอีกแล้ว อ๋อ ตัวเล็กน่ารักนะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีผักตบนะจะสวยมากเลยนะ
เฮ้ยนี่ไงโดนโดนโดน กระสูบน้อยมาแล้วปลาเป้า
มาแล้วได้ถ่ายรูป
โอ้โห กว่าจะได้ปลาเป้าหมายนะ อะไรก็ไม่รู้จะดงจะโด
เดี๋ยวต่ออะไรก็ไม่รู้
มาแล้วครับกระสูบน้อย เกือบมาไม่ถึงแล้วอ๋อเพิ่ง9 โมง
อย่ารีบไปไหน
นี่ครับโอ้โห เหยื่อเป็นรอยนะ
กระสูบมีฟันด้วย
ไม่ใช่รอย <laughs> ไม่ใช่รอยปลากระสูบรอยไอ้ป๊อกนะ
ผมแม่งฝังก็เนื้อไม้เลย
นี่มาแล้วครับตัวเล็ก เรียบร้อยหัวฟาดสะพานตาย มันจะปล่อยอยู่แล้ว เอาครับน้าอ้วนโดนอีกแล้วครับ
จะขึ้นยังไงก่อน
บอสเปล่า หัวน้าอ้วนวันนี้นี่อย่างหมานครับวันนี้โอ้โหไซส์ ตึงๆมาเลย แม่ ปี๊ดเลยอ่ะ โอ้โห ไซส์ดีนะอ้วน
สวย
ว่าดึงปี๊ดเลย
3 2 1
เรียบร้อย
สวยงาม
ไซส์สวย ตัวกี่แต้มครับวันนี้
16แล้ว
16แล้ว ผม3แล้ว
Thank you
เห็นนวดอยู่นานนะอ้วน
ใช่
นวดอยู่นานต้องโดนบ้างแหละ
มันตามปั๊บปุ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 ๊บก็เลยลองป๊อกดูเรียบร้อย
ไปครับไปต่อ
ไปต่อ เดี๋ยวดูนะดูเหยื่อ
โอ้โหล่องสวยเกิน
เนี่ยนะว่าเคาะริมพยายามชิดขอบตลิ่งอ่ะมันไม่ค่อยออกกลางสนุก
อ๋อ
เกลียด
มันจะอยู่ริมตลิ่ง
ใช่ชิดลิ่งชิดลิ่งไว้อย่างเดียว
เอาละ นี่ไงโหไม่โดน
นี่ไงนี่ไงเห็นยัง เยอะเหมือนกัน
กัดไม่โดนนะครับ แหม โปก็คือโปฮะ เรามันฝึกหัดเราก็ต้องเอ้ยนี่ไง เหยื่อจะพังก็อย่างเงี้ยครับ ตีใส่ปูน แม่เสียดาย กัดไม่โดนนะ กระสูบน้อยครับ เจอเฮ้ยปลดออโต้เนี่ย
อุ้ย หัวแตกไหม
เอาเฮ้ย มันคงนึกว่ารอดแล้วล่ะ ดิ้นหลุด เอาแล้วงั้นแหละ
ร้อยเรียบร้อย ท่านนะท่านนะเรียบร้อยไปเลย
นี่ไง
เรียบร้อยไปเลย เสียงอะไรกัดข้างใน
กระสูบครับ
กดไป กดไปครับ
<laughs>
ไม่ปวดเราอ่ะ กัดให้หยิบเลย แจ้งหล่นในกระชังนะ หยิบมานานมากเลยนะ
เป็นไง แหม พี่เสือ กัดตัวใหญ่ซะด้วย แต่เหยื่อก็ใช้ได้นะครับ นี่ไงพี่ฝ่ามือนะนี่
โอ้โห ทอดน้ำปลาเนี่ย
<laughs> แหมเสือไซส์ใหญ่ นี่ครับ เสือตัวใหญ่ไป
เถียงสักตัวนะก่อนกลับบ้าน
เนี่ยรูเนี้ยแหละ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บรับโชค
ที่ไหนอะตกใจเรือเหรอลูก
ตามมาเป็นฝูงจ้ะ
ไม่ได้ตัวใหญ่ด้วยนะผมตรงนี้ตามทุกทาง นี่
นี่ไงโดนโดน
นี่ไงเรียบร้อยเถียงไม่ดี
โอ้โห
เถียงไม่ดีเถียงไม่ด
โฉบโฉบ แหมเรามายืนดู ได้ตัว แหม เรารอจังหวะอยู่
มันก็ไม่มีฝูงตามนะ ตัวเดียวเลย
ฮะ
อ๋อ
อีกสักตัวนะตัว
เรือตัวอะไรครับ เขาได้เถียง ข้างขึ้นนะลูก
อยู่ตัวเดียวอ่ะอยู่คนเดียว
เหงา
ไม่เหงาอ่ะ อยู่คนเดียวไม่เหงาอ่ะ แหมสงสัยจะอยู่คนเดียวจริง มีตัวเดียว โถ ทำอย่างเขาแต่เราไม่ได้ มาแล้วครับเนี่ยมัวจะยืนคุย น้าอ้วนสอยอีกแล้ว วันนี้น้าอ้วนก็20แล้วครับ น้าอ้วน20ผมก็4อ่ะ อย่างน้อยก็4มีพวกไหม
น่าจะมีนะน้องน่าจะ ไม่อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวมันเหงามา ฮุบ ตัวน่ารักจริงๆ2 นิ้ว โอเคครับวันนี้ก็จบไปด้วย4 แต้มครับขอบคุณน้าอ้วนด้วยครับวันนี้อ้วนกี่แต้มครับ
โอ้โหไม่ได้นับพอหลุด10ก็ไม่ได้นับเลย
โอ้โห น่าจะมี20ครับผม4ขอบคุณน้าอ้วนที่มาพามาเปิดหมายนะวันนี้
ครับผม
ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับก็น้าอ้วนอีกแล้วครับเดี๋ยวมาแก
ครับเดี๋ยวมาด้วยกัน
โอเคเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ